สังฆาชามีสังฆังสรนังชามิทุติยามิพุทธังสารนังชามิทุติยามิธรรมังสรนังคาชามิทุติยามิสังฆังสรนังคาชามิตติยามิพุทธังสารนังชามิตติยามิธรรมังสารนัง กัจฉามิตติยมปิสังฆสารณะกัจฉามิสัมพุทธิอาทวีสันตทวัสสันตสหสเกปันสันตสหสานินมามิสีราสังธทำปัญจะสังฆญจะอาทเระนณมามิหังนมกการา เวนนันตวันสัมเพิุปาทเวอเนกาสรายาปิวินาสันตัวเสสะตัวสัมปวเทศติสหัสเกียธาสัสสัสหัสานินามมิศราสะเตสังธถมันจะสังขันจะอันทะเรนณามามิหังนมการา เวนหันตวะสัมเพอุปันฑาวิอเนกาอันตรายามบีวินาสันตวเสิสตวสัมพุทธิ์นวุทธรสติทัจจาริสสหสเกวีสติสตสสหาตมิสิรสาอหังเตสังธรมัมันจะสังกันจะอันทะเรนนามามิหังนามกัล ลูกาเวนะหันตวาสัมเพอุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินะสันตุวะเสสัตวนโมอรหัตวสัมมาบุทานสมะฮิสิโนนะโมตรรมธรรมาจะสวาคาตาเสวะเตนิธานโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธิ์ศรธิเทนโน ท่าสารตนาตยาสสะว์ทุกังนมโมมะกัติย์ท่าสัตว์สวัสุตยาสัปินโมการาปภานาวิกาชันตุปัถวานาโมการานุภานาสุวัติโหตุสัมภะทานาโมการาสเตนาวิเทมิโหมิตย์ชาวา

เดวีปัญจวาคียาภีรคูอาบันเตสิทเวมิภิกขเวอันดามบามปชิเตนนาเสวิสาพายวจายกคามีสุขามาสุขันลิกาดุโยโคโนคัมโมปุถุสานิโกอนาริโยอนันทสันหิโต ตายังอัตกิรมะถานุโยโคทุกโขอนรโยอนันทะสัมหิโตเอเตติวิคเวตุปปันเตอนุปคัมมะมาจิมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาจกุกรณียานกะรณี उपसमाय अभिन्याय स म ् भ ो ध พ यनिफानाय संग्वत त ตि क त म ा च साभिखवे माछिमापतिपतान्दधाखते ສິສຳພູຕາຈາຄຸກະລະນີຍານະກະລະເນອຸປະສະມະຍະອະປັນຍາຍະສໍາໂພທາຍະນິພານາຍະສັງວັດຕະຕິອະຍະເບວະອະລິໂຍອັ ยะทีทังสัมมาทิติสัมมาสังกัปโปสัมมาจะสัมมากัมมันตัวสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสัมมาทิอายังสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทังตถาคตินะอภิสัมพุทธาจากุกรณียานกรณี upasamaaya abhinnyaaya samphodayaani aadaya samvattati thang kho patthivikave thukhang a r y a s a a i p i t u k a pitu ka maranam pitu soka parite vatu ka to mana supaya sa pitu ka apiye hi sambayo ko tu ko piye hi vipayo ko tu ko yam pichang naravati tam pitu ka sang kite na pa chupa Itang ko panavi kawe tu kasamuteyo arya sajang yang ตัณหาปโนภวิกานันทิราคสหคตาตันตรตาตราวินันทีนี้ยะทิทังกามาตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโตอริยสัจัง ตัสสายะวะตัณหายะเสสะวิราคะนิโรโธจาคูปะฏิเนสะโกโมติอะนะปะโยอิธังโขปेนะภิคะเวทุกขะนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอะยเมวะอริโย ทั้งขิ้โกมาโกเสยทิี่งสัมมาเทติสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมัตัวสัมมาอาชีวะมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิธัรมทุกขังอริยสัจจันติเมสพิฆาเวภูพิฆาณุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิยานัง ทิปัญญาอุทปาจิวิชาอุทปาจิอารมโกอุทปาจิตังโคปนิทังขังอริยสัจปริญเยยันติเมพิกเวเปออนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทปาทิยานัง Utapati Panja, Utapati Wicca, Utapati Aroko, Utapati Tangko, Panitang, Tukang, Arya, Satang, Parinjatan, Timi, Wikawe, Bumbe, Ananus, Sute, Sutakung, Utapati nang Utapati Panja, Utapati Wicca, Utapati Aroko, Utapati Itang, Tukang, Semutayo, Arya, Satang, ติเมพิกาเวตุเขตอนุโสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทปาธิญานางอุทปาธิปัญญา ทิวิชาอุทปาธิอารมโกอุทปาธิตังโกปนิตาทุกขสมุทโยอริยสัจจ์ปหาตาภันติเมฆภูมิภอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักภูมอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารมโกอุทปาธิตังโกปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจ์ปหิ นันติเมขเวปุ่มเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาธิยานังทิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารมโกอุตปาธิทุกขสมุทโยอริอยสัจันติเมพิกขเวเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาธิยานัง อุทตปาฏิวิชญาอุทตปาฏิอารมโกอุทตปาฏิตังโกปนิตังทุกข nirodo Ariyasacca สิกาตัปันติเมบิคเวปุพเพอานาโนสุเตสุทัมเมคุงอุทตปาฏิยาังอุทตปาฏิปัญญาอุทตปาฏิวิชญาอุทตปาฏิอารมโกอุทตปาฏิตังโกปนิตังทุกข nirodo a r i y สาสนาชาชิกตันติเมผีทวเวปุมเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตตปาติยานังทิปัญญาอุตปาติวิชั่อุตปาติอารุโกอุตปาติทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสาสนาชติเมผิกวเวปุมเพออนันโนสุเตสุธรรมเม จ่าพุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชาอุทธปาทิอารมโกุทธปาทิตังโคปนิทานทุกันิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจังภาวิตัมภะเมผีขะเวตาพันติเมผีขเวภุมเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชา อุตปาฏิยารโกอุตปาฏิตังโกปนิตังทุกข а н โรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเมวิขเวปุมเพอนาโลสุเตสุทัมเมสุจักุงอุตปาฏิญาณังอุตปาฏิปัญญาอุตปาฏิมิตาอุตปาฏิยารโกอุตปาฏิยาวะ ยาวกีวันจะเมพิกขเวอิเมสุจตุสุวริยสัจเจสุเอวันติปริวาทังตวัตสาการังยถาภูตังยานธาสันังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกขเวสเทวเก เยสัมมาระเกสัมพัมมเกสมณบราหมณิยาปชายะสะเถวมนุสายอนุตตรังธัมมาสัมโพธิญอภิสัมโพธูปัญจัญญาสิงยตุตะโกเบภิกขเวอิเมสุจตุสุวั ర్య สาเจสุเอวันติปริวาทังตสาทารังยถาภูตังยานธาสนะสุวิสุทังอโหสิเญวตะ กหังภิกขเวสเทวกเกโลเกสมารเกะมะเกสาสัมณพระมิยาปชายสเวสายาอนุตรังสัมมาสัมโพธทิงอภิสัมทวปาจัญญาสิมจปานเมทาสนาอุทปาติอกุปาเมวิโพติอายมันติมาชาติ ทิธานิปุนาภวติอิธัมโหจะภะคะวาตมะนาปัญจวาัิยาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังทวงอิมาสัมินจะปนาวัยยาการนาสมิงภันยมานิอายาสมะโตกนจันญาสวิรชังวีตมะรัง มาจากคุงอ um ุทปาทิยังจินจิสมุทัยธรรมบังสาพันทังนิโรธธรรมมันจิปวัตติตเตะธรรมจากเกฟุมมาเทวาสะทบารุสาเวสุงตามพระกวตาภารานสียงอิสิปันเนียมิกดไทย अनुतरं ध्रह्मचकम्बवाचितापतिवाद्यं शमनेन वा ब्राह्मणेन वा केन वा मारेण वा ब्राह्मणा वा केनचिवा लोकमिति उम्मानं देवानां साधं स्तवा तु महाराशिका देवा ธรรมานุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสาธานสุตตวะตาวติงสาเทวาสาธธรรมานุสาเวสุงตาวติงสาังวานังสาธานสุตตวายามาเทวาสาธธรรมานุสาเวสุงมานังเทวางสาธานสุตตวาตัตุสิตาเทวา ธัมนุสาเวสูนตุสิตานังวาทังสัทธาสัตวานิมมานระติเทวาธัมมนุสสาเวสูนิมมานระทนังวาทังสัทธาสัตวาปรณีมิตวสวัตติเทวาธมนุสาเวสมปรณมิตวสวัตตินัง สุตวาพระมปริสัชาเทวาสันธมารุสาเวสุงมหะปริสัชานังเทวานังสัตันสุตวาพระมปโรหิตาสันธมานุสาเวสุงพระมปโรหิตานัง นั่งสัตธันุตวามหาพระมาว่าสันตมาณุสาวีสุงมหาพระมานังว่านังสัตธันุตวาปริตฐาภาเทวาทมาุสาวีสุมปริฏฐาภานังว่านังสัตธันุตวาอปปมาณาภาเทวาทมาุสาวีสุงอปปมาณาภานัง วานังสาธังสุตตวะอาภัสราเทวะธรรมานุสาวสุงอาภัสรานังวานังสาธังสุตตวะปาริตัสุภาเทวะสามัญานุสาวสุงปาริตตสุภานังวานังสาธังสุตตวะอภัมมานสุภาเทวะ ทามนุสาเวสูงอปปามสสุภาณังวานังสัตถันสุตตวสุภกินนาคาเทวาทามนุสาเวสูงสุภกินนาคานัง สุตวาเวหะภราเทวาสันธมดุสาเวสุงภรานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาธรรมานุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวะอตบปาเทวาสัตตานุสาเวสุงอาตบปานังเทวานังสัตตังสุตวะสุทัสสาเทวา ธรรมนุสสาวีสุงสุทัสสานังเวานังสัทธาสุตตวสุทัสสีเทวาธรรมนุสสาวีสุงสุทัสสีนัง วาณังสัตถังสุตวะอกนิตกาเทวาสันธามนุสสาเวสุงเอตัมภะกะวตาลาณสิยังอิสิปตาเนียมิคาไทยอนุตรังธรรมจังกัมมวัตติตาปฏิวัติยังสมเนะนาธาแมเนวาเทเวนวาพระมุณพระมุนาวาเกนะจิวาโลกะสมินตี อิติหเตนคเนนเตนะมุหเตนะยามะพรมโรกาสัตุอากขัจฉิอยัญจะตะะสหาสีโรกถาตุสังกัมปิสัมปะกัปิสัมปเวอัปปมาโนรัตะโลโอภาสุโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานะเมวานุภาวังอัตถะภะคะวาอุทานะอุทานิสิอัญญาสวันตโก ໂກຖາດໍຍາສີວະຕະໂມກໍຖັນໂຍນທີນິຕັງອາຍາສະ ติเมสระนังอันยังโวเมสระนังกุรงเยเตนะสัจจวาเชนะโหตุเตเชยังบังคารังติเมสระนังอันยังทามโอเมสระนังกุรังเตนะสัจจวาเชนะโหตุเตเชยังบังคารังนาทิเมสระนังอันยัง किञ्चिरनां लोकेऽपि सति विविधं क्रोथसमादिता समाशो देव वन्तु ते किञ्चिरनां लोकेऽपि सतिवितं मुदुरतनां समा bawan de yang kikira tentang loni di Wiwiam puturat danang sanggha semang Nata sama Sutiwantuka dan itu jadi payya ทุขาหุตุสัพเปปิตาหนิโยเอตาวตาตัมเนสัมปทังคุณยะสัมปัังทักเทเทวานุโมทันตุสัมมสัมบัติสิทธิยาทานันทขันตุสัทธายสีรังลักขันตุสัมปทาพิระตาหนตุขาดฉันตุเทวตาคตาสัมเพพุทธาภรปัตตาปัเจกานันจะยังวรัง การจะเอเชนราคังพันธามิสัพพะสุอันดับมายัง